อีซู ดีแม็ก สองจุดห้า นะคะ คันนี้ตัว แซด วี จี เอส เป็น X Series นะคะ เปิดราคาขาย สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ปีแรกผ่อนแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตลอดสัญญาเอาไปเลยแค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาท โคตรถูกมากดูเลย หน้าห้องเครื่องเครื่อง สองจุดห้า แผ่นเพจอยู่ครบนะจ๊ะนะคะ ไม่มีหายเลยน็อตไม่มีขยับระบบความปลอดภัยเป็นเบรก เอ บี เอส ด้านหน้านะคะ โลโก้สีแดงนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูสติ๊กเกอร์ด้านหน้านิดนึง สติ๊กเกอร์ด้านหน้าสีแดงล้อเดิมโรงงานกระจกโครเมียมภายในนะคะ ไมล์แสนสามเท่านั้นมีหน้าจอให้ เกียร์ธรรมดา smart cab เปิดได้นะ แล้วก็กระจกมองข้างปรับข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สวยทุกหยดนะคะ นี่นะคะ สวยทุกมุมเลยนะ มีตรงไหนที่เห็นริ้วรอยทักได้เลยนะคะ นี่คือรอบคันเนาะข้างหลังก็ติด roll bar มานะ ที่สำคัญนะคะนี่ แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นสกปรกหน่อยเพราะยังไม่ได้ล้าง ใครสนใจอยากได้อยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของนะคะลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามาจากจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำเสียงที่ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเราเลยแน่นอนนะจ๊ะ